เริ่มต้นรายการในเช้าวันนี้ก็ขอเสียงมันอู้ๆหน่อยไหม
เสียงเหมือนจะมีเสมหะอยู่ไหมฮะหรือยังไงฮะ
เอ่อเมื่อ
หรืออู้ยังไงฮะอู้ยังไงอู้กับเมือง
เมื่อเมื่อวานตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่มอ่ะ
เสียงแหบแห้ง พี่กรี๊ดตลอดทางเลยใช่ไหม
ก็ตลอดเวลาเลยคือนั่งดูอยู่คนเดียว
ห้าเซตใช่ไหม ใช่เสียงเครือพี่เริ่มเสียงเครือเครือ
คือ คือนั่ง อยู่หน้าจอมือถือนี่แหละไม่ได้ไปดูที่ไหนเลย
อ๋อนั่งดูนะมือถือ
เดี๋ยวนี้ไม่เปิดทีวีดู
ดูหน้าจอมือถือ
ทีวีสามเครื่องอยู่ที่บ้านไม่เปิดดูสักเครื่องหนึ่ง
อ๋อ
เปิดมือถือเอา
อันนั้นมันสะดวกไงไปได้ทุกที่จะนั่งตรงไหนก็ดูได้หมด
เออสะดวก เออ ดูได้หมด
อย่างเงี้ยนี่เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆนะคะ
นะครับ ใช่ก็ดูสาวไทยเมื่อวานนี้นะครับเอาชนะสาวจีนไปได้สามต่อสองเซตนะครับ เรียกว่าสนุกจริงๆเนาะ
เขาเรียกว่าสูสีใช่ไหมคู่คี่กันไปเลยนะคะ
สูสีคู่ขี้
ใช่
ไอเราก็ในใจเราบอกว่าเราจะเอาไปจะเอาชนะจีนเนี่ยมันคงยากเหมือนกันนะ
อืม
จะจีนทีมไหนก็แล้วแต่ก็มันก็คือจีนน่ะแล้วมันก็เหนือกว่าเราเหมือนกับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้อ่ะ
กระจีนอ่ะเขาเก่ง <laughs> เราเป็นนิ้วโป้งหรือเขาเป็นนิ้วชี้
เราเป็นนิ้วโป้งกันสั้นกว่าเขาเยอะเลย
<laughs> ใช่แต่ว่ารอบนี้นะคะไทยก็ยังคงคว้าแชมป์ไปได้นะคะเป็นแชมป์สามสมัยแล้ว
ครับ
ของเอเชียในภายในสิบปีที่ผ่านมานี้นะคะ
แต่ว่าพอตบตีกันจริงๆเนี่ยสาวไทยก็ไม่ได้แพ้สาวจีนเลยนะ
ใช่ค่ะ
อื
คือคนจีนนะคะเขามีคอมเมนต์แบบว่าทั่วโลกนะในการเชียร์ครั้งนี้ค่ะคนจีนบอกว่าเสียดายนะแต่ว่าไม่ได้เสียใจ
ม ครับ เสียดายแต่ไม่เสียใจ
เพราะว่าคนไทยเก่งจริงๆยอมรับรอบนี้คนไทยเก่งจริงๆนะคะ
คือมันแทบจะหาที่ติไม่ได้เลยเมื่อวานนี้นะไอ้ไอ้การที่เราเสียคะแนนหรือเสียเซตเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาในในกีฬาเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็แพ้ชนะกันได้เอาชนะกันได้แต่ว่า ผู้เล่นของเราเนี่ยมันไม่มีใคร drop ไปเลยอะ
ใช
แล้วพอ่จังหวะที่จีนมันดีขึ้น นะครับเราก็มีตัวช่วยอย่างธนัชชาสุขสดเนี่ยนะ
อ่า
โอ้มาพลิกเกมในเกมที่สามอะนะ
ลงมา ค่ะ
นะครับคิดว่าเราไปละ
เราเนี่ยชนะจีนเนี่ยเอาเอาแพ้ดีกว่าแพ้เซตที่สองกับแพ้เซตที่สี่
ครับ
นะคะ
คือเซตแรกนี่เราชนะเลย
ใช่หนึ่งสามห้า
พอเซตสองเนี่ยเราก็ต้องชนะอยู่เซตสองเนี่ยนำสิบแปดต่อยี่สิบสามอ่ะ
เซตสองเขาว่า เซตสองนี่คนดูนึกว่าเออสบายแล้วเราชนะแน่นำมาเยอะมากพอเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะเอากลับมาตีเสมอได้
เออ ครับ
แล้วก็แพ้เขาไปในที่สุดนะคะ
เออเราก็แอบคิดในใจเหมือนกันว่าอย่าให้มันเป็นอะไรที่มันเขาตามมาทันแล้วเขาแซงชนะนะจริงๆด้วย
เออแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย
แล้วพอมาเซตสามเนี่ยนะจีนนำเรามาสิบต่อห้า
แล้วเราก็ตามเข้ามาได้
แล้วเราก็ตามมาด้วยธนชาสุขสดเนี่ยนะ
จนชนะ ค่ะ
อ่าเจ้าโมเมเนี่ยนะแล้วเนี่ยเนี่ยที่รับอยู่ในคนนี้แหละ
ค่ะ
คนนี้เป็นคนพลิกเกมในเกมที่เซตที่สาม
ค่ะ
ตามอยู่ห้ากับสิบอ่ะเขาสิบเราห้าเขานำอยู่ห้าลูก
เออ ค่ะ
เราก็บอกเซตสามเราคงแย่แล้วล่ะแต่เจ้าโมเมเนี่ย เสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรงนะครับแล้วก็จนกระทั่งมาตามตีเสมอแล้วก็แซงยาวเข้าเส้นชัยไปเลยจนกระทั่งจีนได้สิบแปดแต้มอ่ะ
อ่า
ในเกมที่สามอ่ะอ้าว
ที่สามใช่ค่ะ ก็ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า
ครับ
นะคะเซตที่สามนะคะส่วนเซตที่สี่เนี่ยไทยแพ้จีนไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบนะคะ
อืม
แล้วก็เซตที่ห้าอย่างที่เรารับทราบข่าวกันอยู่แล้ว
เราก็ตามเขาตลอดอีก
แต่เราก็มาแซงเอาสุดท้ายจนชนะนะคะ
เอ
ลูกสุดท้ายนี่คือพลิกใช่ไหมพลิกเน็ตไหมหรือว่ามันพลิก
อ เอ่อจีน
ติดเน็ตแล้วก็ออกไหมคะ
ตีติดเน็ตครับแล้วก็คือไม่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 ออกตกในแดนของตัวเอง
ติดเน็ตแล้วก็ออกสลับออก อ๋อก็เลยชนะบอกโห
อ่าตีติดเน็ตตีไม่ผ่านอ่ะ
เราก็สายตาไม่ค่อยดีนะรู้สึกเหมือนเหมือนกับติดเน็ตแต่ไม่รู้มันตกลงแรงไหน
ครับ ก็สุดยอดจริงๆเมื่อวานนี้ก็เลยนอนอย่างมีความสุขนะมีความสุข
อืม <laughs> พร้อมกับ พร้อมกับเสียงที่แหบไปยันเช้านี้เลยเสียงเครือเครือจริงๆด้วย
อืม ใช่ คือทีมสาวไทยเนี่ยเป็นอะไรที่เราชื่นชมคนไทยติดตามชมกันอยู่แล้วเนี่ยคือการให้ความสุขกับคนไทยเนาะ
อ่า
แล้วก็เป็นกำลังใจกับพวกเธอด้วยนะในวันที่พวกเธอผิดพลาดเนี่ยมันมีเสียงตำหนิเสียงดราม่ากันเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาที่เราไปแข่งมาล่าสุด
ใช่ ค่ะ
โดยเฉพาะไอ้สุดช่วงสุดท้ายเราไม่ชนะทีมใดเลยนะ
อื
แล้วก็ดูเหมือนจะไปวิพากษ์วิจารณ์พวกสาวๆเนี่ยนะแต่ว่าต้องยอมรับความจริงว่าการที่พวกเธอมีวันนี้ได้เนี่ยไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็เออกินข้าวอยู่บ้านเลยไปตี
ม
ตบตีกับวอลเลย์บอลเนี่ยนะเขาต้อง
ต้องซ้อม
ต้องซ้อมอย่างหนัก
มันฝึกซ้อมอย่างหนัก
อืมผ่านการเคี่ยวกรำมาจากโค้ชจากทีมงานทั้งหมดเลย
เนี่ย ใช่เพจ Volleyball World เนี่ยนะคะเป็นเพจระดับโลกที่เกี่ยวข้องกับวงการวอลเลย์บอลของโลกนะคะเขาก็พูดถึงการแข่งขันเมื่อวานนี้ค่ะเขาเชียร์ทีมไทยนะคะเขียนเขียนเชียร์คือตอนที่เราได้รับแชมป์แล้วเนี่ยนะเขียนว่า
ครับ ครับ
Queens of Asia Thailand
อื
นี่เราเป็นราชินี
มเป็นราชินีแห่งเอเชียเลยเนาะ
ของเอเชียแล้วนะคะ
อ่า
หลังจากได้รับแชมป์สามสมัยซ้อนอ่ะ
ครับ
ยินดีด้วยจริง
โอ้ดีใจมากดีใจมากดีใจกับน้องกัปตันกัปตันทีม
ๆเมื่อวานนี้ทุกคนยินดีหมด
เจ้าแป้นน่ะ
ค่ะ
ปิยนุชแป้นน้อยนี่กัปตันทีม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ชัชชุออนนี่ก็ได้ผู้เล่นยอดเยี่ยม
อืม
นะครับชัชชุออนโมกศรี
ใช่เขาได้ เขาเป็นคนที่ทำแต้มสูงสุดของประเทศไทยในแมตช์ที่ผ่านมานะคะคุณบุ๋มบิ๋มชัชชุออนเนี่ย
ครับ ใช่
ทำคะแนนสูงสุดถึงยี่สิบสามคะแนนตามมาด้วยอัชราพรคงยศยี่สิบสองคะแนนแล้วก็ทัดดาว
อัชราพรเพียวนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะ
อ่าทัดดาวเป็นคนที่สาม
คือตัวเขาเล็กนะอัชราพรเนี่ยนะไม่ได้ตัวใหญ่เลยนะแต่ตบหนักมากใครจะไป
ค่ะ อย่าไปมีเรื่องกับเขาเชียว <laughs> เขาพร้อมเขาพร้อมบวก <laughs> เป็นคนคิดบวก
ถึงขั้นหัวทิ่มเลยแหละบอกให้นะ
<laughs> ใช่ตบแรงตบหนักนะคะ
เออส่วนอีกคนหนึ่งที่เธอพูดเมื่อกี้
คือน้องทัดดาวค่ะทัดดาวสิบหกคะแนน
คนนี้ผมเรียกลูกสะใภ้
ไล่กัน ทำไมอะสวยน่ารักชอบเขาเป็นการส่วนตัว
ชอบเขาชอบเขา เออเรียกลูกสะใภ้เลย
เออ
เอ
แล้วลูกชายรู้หรือยัง
อ ยังไม่รู้
ว่าพ่อใหม่มันปั้นมือให้ <laughs> พ่อมัวเมไปเรียบร้อยแล้วนะคะพ่ออยากได้มาเป็นคนในครอบครัว
เออทัดดาว ชื่อเขาว่าคณิษฐานะ
<laughs> ทัดดาวคะ
คณิษฐา
คณิษฐา
ไปแข่งไปแข่งที่ภูเก็ตแต่ชื่อคณิษฐาปรากฏว่าไปดูรายชื่อไม่มีคณิษฐามีแต่ชื่อทัดดาวไม่รู้ชื่อใครสวมชื่อเลย
อืม อืม อ่า ทัดดาว เออก็เป็นทัดดาวเลยแล้วกัน
แล้วก็เป็นทัดดาวมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้
มาตลอด เออดีเหมือนกัน
นะครับ อืม
โปรแกรมต่อไปที่ประเทศไทยจะต้องไปแข่งก็คือโอลิมปิกเกมนะคะรอบคัดเลือก
ครับ ไปคัดเลือกโอลิมปิก
ระหว่างวันที่สิบหกถึงยี่สิบสี่กันยายนนี้แล้ว
แต่ก็ไปแข่งแชมป์โลกในเขาได้แล้วนะเพราะว่าสองทีมนะจีนกับไทยนะ
นะ ใช่ ค่ะ
โอเคนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเอาเรื่องมาพูดคุยกันจะได้ชื่นใจกันนะครับในชีวิตของคนเราแล้วก็ขอบคุณทางโค้ชด่วนด้วยนะ
เล่าสู่กันฟัง
นะครับ
จัดทัพทีมได้ดีมาก
เออขอภาพขอภาพโค้ชสุดท้ายได้ไหมที่โค้ชถือถ้วยอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของคนเป็นโค้ชนักกีฬาเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับที่ทำให้
ภูมิใจยิ่งกว่าตัวเองไปแข่งเองอ่ะคนเป็นโค้ชเป็นคนเป็นครูเนี่ยนะคะลูกศิษย์หรือว่าคนในทีมเราประสบความสำเร็จนี่เราแบบภูมิใจจนขนลุกนะ
อืม แล้วเมื่อวานเนี่ยมีมีนักวอลเลย์บอลคนหนึ่งเนี่ยได้สองเหรียญทองอ่ะ
ค่ะ
อ่า
เพราะอะไรอะคะ
มีรูปอยู่รูปหนึ่งทีมงานเอาเปิดไม่ดูสิ
เอาของเพื่อนมาใส่หรือเปล่า
ทีมงานเอามีรูปหนึ่ง นะ
<laughs> ได้สองเหรียญทองได้เหรียญอะไรบ้างได้เหรียญอะไรบ้าง
ได้สองเหรียญเลย ที่เอามาปิดตาอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่เราเห็นภาพอยู่เขาเอามาปิดตาสองอันเอาของเพื่อนมาปิดตา
เออเล่นมุกนี้ก็สวยดีเหมือนกัน
<laughs> ไม่ใช่ของตัวเอง <laughs> น่ารักมากนะคะแล้วก็หน้าตาดีๆกันทั้งทีมนะ
เออ ครับทีนี้ไปดูไอ้ไอ้โปรแกรมภาพสุดท้ายครับทีมงานนะที่เป็นภาพของน้องทัดดาวนะครับว่าสรุปผลงานทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันคราวนี้เนี่ยเราเริ่มต้นจากการเอาชนะทีมออสเตรเลียมา สามศูนย์ มาชนะมองโกเลีย สามศูนย์ ชนะเกาหลีใต้ สามศูนย์ ชนะทีมเวียดนามมา สามหนึ่ง นะครับชนะญี่ปุ่นมา สามสอง ตบญี่ปุ่นจุกไปเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชนะจีน สามสอง แล้วก็ได้แชมป์เอเชียเป็นสมัยที่สามในรอบสิบปี
ถูกต้องนะคะ
สนามเดียวกันด้วยก็คือที่จังหวัดนครราชสีมา
อ่า
ครับ